ครับ ถึงหมายแล้วครับ ลงเตรียมตัวลงน้ำครับ นี่ครับ วันนี้ช่างรุดก็มาด้วยครับ นี่ครับ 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 แล้วเจอกันบรรยากาศใต้น้ำนะครับ เฮ้ยได้แล้ววุฒแรก
นี่ครับ น้ำเป็นตะกอนแบบนี้ครับ ปลาใหญ่วิ่ง ขุ่นมาก ตะกอนลอยขึ้นหมดเลย นี่ครับหนึ่งตัว นี่สองตัวครับ ปลาสวายครับ ลุ้นครับลุ้นจะเจอตัวไม่เจอตัว นี่ครับลงมาเจอแต่หางครับ ไม่มีจังหวะยิงเลยครับ รอครับรอมันวนกลับมา นั่นครับไม่ทันครับมันมาทางข้างบน เดี๋ยวมันมาครับนี่ครับ ยิงเต็มๆครับไม่เข้า เสียดายครับ ตามหาใหม่ นี่ครับ ลงไปทับตัวมันพอดีครับ <laughs> สองตัวเลยครับ ลงไปทับตัวปลาพอดี <laughs> อะไรจะแม่นขนาดนี้ครับ แล้วก็ว่ายตามหาอยู่ครับมันมาเป็นฝูงครับ นี่ครับไปตัวแล้ว กลับมาแล้วครับเรียบร้อย โดนเต็มๆครับ ดูภาพช้ากันนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับกำลังดี ลุ้นไปด้วยกันนะครับ มัวแต่เล็งครับ ไม่ได้ยิงเลยหนี ตามหาตัวใหม่ครับ นี่หมอตะกลับไม่เอา ตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับตัวนี้ เรียบร้อย ปลานิลครับ
สวัสดีครับ มาดำน้ำกลางวันกันบ้างครับ เจอบรรยากาศกลางวันนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะเจอตัวไม่เจอตัวครับ เจอกันบรรยากาศใต้น้ำครับ นี่ครับ ได้แค่นี้ครับได้ตัวเดียววันนี้
วันนี้เราจะมาผัดพริกปลาสวาย ใส่หัวกระทือ เริ่มต้น น้ำมัน นิดหน่อย ตามด้วยน้ำพริกแกงเผ็ด1 ขีดนะคะซื้อมาจากตลาด ผัดให้หอมเลย เสร็จแล้วเราเติมน้ำลงไป1 แก้ว เดี๋ยวให้น้ำแกงเดือดก่อน น้ำแกงเดือดแล้วเราปลาสวาย ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราไม่คนนะคะ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้เนื้อปลาสุกก่อน เนื้อปลาสวายเราสุกแล้ว เราเติม อันนี้คือกระทือหั่นนะคะ กระทือเป็นพืชเป็นหัวหัวนะคะ หัวจะคล้ายๆกับขิงอะค่ะ เราหั่นแล้วเราก็ใส่แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะ เราใส่เป็นเม็ดเลย ใส่เป็นลูกโดดลงไปเลย แล้วก็พริกไทยอ่อน ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน กระทือนี่จะช่วยดับคาวได้ดีนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วย น้ำปลา รสชาติตามใจชอบ น้ำตาล ผัดพริกแบบนี้เราไม่ต้องเน้นหวานนะคะ น้ำตาลนิดเดียวพอ ขอชิมรสชาติก่อน ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ใบมะกรูดนะคะ ฉีกใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าแล้วก็ฉีกๆใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนให้เข้ากัน ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริก ปลาสวายกับหัวกระทือนะคะ เผ็ดๆร้อนๆค่ะ